มันไปไม่ได้ก็จะออกไปขวางไว้ทำไม มันไปไม่ได้ก็เข้ามาให้มอไซค์เขาวิ่ง ไอ้ฝั่งซ้ายนี่ก็เบียดมาจนจะเกี่ยวกระจกแล้วนะ โอ้ยก็สมสมก็เขาบังไว้เขาไม่อยากให้ไปไหนคุณเบียดไปแล้วคุณก็มา เบียดอาเจน จะเกี่ยวกันอยู่แล้ว ไอ้ที่เขาไม่อยากให้ออกอะเพราะอะไรมันจะเกี่ยวกันบางครั้งอะถนนมันแคบเนี่ย ดูดิเนี่ยมันไปได้ไหมคุณออกไปนั่นน่ะผมถามหน่อยดิน่ะ แล้วฝั่งซ้ายนี่จะกระจกจะเกี่ยวกับล้อหน้าอยู่แล้วนะ โอ้ เบียดจนไม่รู้จะเบียดออกไปไหนละ เวลารถใหญ่วิ่งขวา ว่าเขาเนี่ยเวลาอย่างเงี้ย ลงตัวเองมั่งไหม ลงคลิปตัวเองมั่งดิ โอ้ยเลาะซ้ายโล่งดีจัง ลงมั่งไหมถามหน่อยดิ สรุปแล้วมันพอๆกันนั่นแหละ รถเล็กก็ชอบเลาะ อย่าไปว่ากันเลย ไปว่าแต่รถใหญ่เลยรถเล็กก็พอกันนั่นแหละ มันก็เสียกันคนละอย่างแหละเอา บางครั้งอ่ะเขตชุมชนอ่ะรถใหญ่เขาก็อาจจะวิ่งขวา เพราะว่าบางทีอ่ะถนนอ่ะ รถช้าน่ะมันมีสองเลน บางคนวิ่งหกสิบบางคนวิ่งเจ็ดสิบเงี้ยบางคนวิ่งแปดสิบอย่างเงี้ย ผมถามหน่อย คุณขับรถอ่ะ คุณมาเต็มที่อ่ะ คุณจะมาเบรกไหม คุณยังไม่เบรกเลย ขนาดรถเล็กด้วยกันแท้ๆเจอแช่ขวาก็ยังปาดกันแล้ว ออกซ้ายได้คุณยังไม่อยากออก